สวัสดีครับเรามาถึงหน้าที่ 54 แล้วนะครับ ข้อที่ 7 ลองมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็เขียนวิธีทำรอไว้ก่อนก็ได้นะครับ เอา ตามกันไปเลยวิธีทำ นะ ใส่วงเล็บเราจะสังเกตว่าโจทย์ข้อนี้มีวงเล็บด้วย แล้วก็ถึงจะไปหารด้วย1เศษ5ส่วน7โอเคไหม ทีนี้ เราจะทำยังไงอันดับแรกมาก็คือจัดการให้อยู่ในรูปของ จัดการเปลี่ยนรูปแบบของเศษส่วนจำนวนคละให้กลายเป็นรูปของเศษเกินซะก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราทำ อุ๊ย ฟ้าร้อง <laughs> ตอนที่บันทึกนี่กำลังฝนตกเลยนะครับ เสียงฝนอาจจะแทรกอยู่ เราจะเปลี่ยน1เศษ5ส่วน7ให้กลายเป็นเศษเกินก่อนนะครับ ค่อยๆทำทีละขั้นโอเค7 1 7บวก5เป็น12เนาะ12ส่วนด้วย7ครับ ต่อมาเราทำอะไรต่อครับ โจทย์ข้อนี้มีวงเล็บนะครับฉะนั้นเราจะทำในวงเล็บก่อนวงเล็บเนี่ยเขาเป็นเรื่องของการบวกฉะนั้นเราจะทำการบวก เศษส่วน2ตัวนี้แต่ว่าส่วนไม่เท่ากันนั้นเราจะทำการแปลงส่วนให้เท่ากันนะครับ เราจะเปลี่ยน6และ14ให้เป็นส่วน42ทั้งคู่ นะครับตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นส่วน42โดยที่6เนี่ยจะเอาไปคูณกับ7นะครับ7 6 42และ10ไปคูณกับ3ก็จะได้42เหมือนกันนะ ฉะนั้นบรรทัดนี้เราจะเขียนได้ว่า7นะครับ เราจะเอาไปคูณกับ7และ6คูณกับ7ต้องเป็นคูณตัวเดียวกันเนาะ9ก็จะเอาไป คูณกับ3นะครับ ข้างหลังยังไม่ต้องทำอะไรเอาไว้ก่อน นะครับ7 7เป็น49ส่วนด้วย42บวกด้วย9 3 27ส่วนด้วย42นะครับข้างหลังยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่ต้องเอามายุ่งนะครับคิดวงเล็บให้เสร็จซะก่อน เราจะได้76ส่วน42บวกทันนะครับ แล้วก็เอาตัวหารมาหารได้ละนะครับ อย่าลืมว่าลำดับของเราวงเล็บมาก่อนเสมอนะฉะนั้นเราถึงได้คิดที่วงเล็บก่อนนะครับ จากนั้นการหารเราจะเปลี่ยนจากหารเป็นคูณ นะครับ แล้วก็กลับเศษให้กลายเป็นส่วน พอเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แปลงมาอีก ต้องเขียนอยู่ในรูป ฟืบยาวอย่างนี้ใช่ไหม เขียนให้มันชินเท่านั้นเองครับ จริงๆเวลาไปทำจริงๆมันอาจจะลัดขั้นตอนได้หมดอะแต่ในช่วงของการฝึกฝนเราทำให้มันเป็นรูปอย่างนี้นะ จากนั้น คำนวณออกมานะครับ ขออนุญาตแอบไปคำนวณนะ ได้มาแล้วครับ ได้ 19 ส่วน 18 ตัวนี้เป็น เศษเกิน ฉะนั้นก็จะได้เป็นจำนวนคละที่ 1 เศษ 1 ส่วน 18 เราตอบคำถามได้ครับ ตอบ นะฮะ 1 เศษ 1 ส่วน 18 โอเคนะ ก็ 7 เรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีอะไรมากครับ ทำวงเล็บก่อนนะครับ ทำที่วงเล็บก่อน ทำที่วงเล็บก่อน แล้วค่อยไปหารทีหลังนะ เราทั้งบวกและบวกลบคูณหารเราทำเป็นกันหมดแล้วเนาะ นะครับ เพียงแค่ จัดลำดับให้ถูกต้องสำหรับแบบฝึกหัดอันนี้นะครับ ลอกโจทย์เหมือนกันในข้อที่ 8 นะครับ วิธีทำ 3 เศษ 3 ส่วน 4 คูณด้วย 6 ส่วน 25 หารด้วย 1 เศษ 8 ส่วน 10 จัดการให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะครับ ที่มันเป็นจำนวนคละ ฉะนั้น 3 เศษ 3 ส่วน 4 จะได้ 15 ส่วน 4 นะครับ 15 ส่วน 4 คูณด้วย 6 ส่วน 25 และหารด้วย 10 1 10 เป็น 18 ส่วน 10 ตรงนี้มันเกินมานะ ไม่เกี่ยวนะ ขอขีดขั้นหน่อยนะ นี่คือของข้อบนนะครับ โอเค ไม่เกี่ยวกัน เอาละ ถัดมาเราทำอะไรครับ ในกรณีของการคูณและหารมันอยู่ในลำดับ เดียวกัน ฉะนั้นเราจะทำ ข้างซ้ายก่อนใช่ไหมครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำเราจะเอามาคูณกันก่อนนะครับ คูณกันให้เสร็จก่อนแล้วก็ไป หารทีหลังเนาะ ฉะนั้นจับมาคูณกัน ได้ 15 คูณด้วย 6 นะครับ ส่วนด้วย 4 คูณด้วย 25 แล้วถึงจะเอาไปหารด้วย 18 ส่วน 10 เราได้คำตอบของการคูณออกมานะครับ ตัดให้มันเรียบร้อยนะครับ ตัดได้ด้วยนะ ตัดให้ดูไหม ตัดให้ดูหน่อยก็ได้ครับ ตัดด้วย2นะครับ ก็จะกลายเป็น2 2 4 2 3 6นะครับ ตัดด้วย5 5 3 15 5 5 25ฉะนั้นเวลาคูณกันออกมาแล้วนะครับ3คูณ3จะได้9และ2คูณ5จะได้10เห็นไหม เหลือจะต้องเอาไปหารกับ18ส่วน10โอ้ยส่วนเท่ากันเป๊ะ ฉะนั้นโอ้ยไม่เกี่ยวนี่ ยังไงมันก็ต้องกลับเศษกับส่วน นะครับต่อมาก็คือ9ส่วน10เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน นะครับ เขียนให้อยู่ในรูป เศษส่วน แบบนี้ นะครับ จับคูณกันได้เลยครับ ก็จะเป็น90ส่วน180หารได้เลยนะครับเนี่ยอันนี้ตัดได้เลยครับใช้90หาร91 90 92 180ครับ ฉะนั้นได้1ส่วน2นะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน2โอเคนะ ตอบครับ เศษ1ส่วน2เรียบร้อยแล้วสำหรับหน้านี้นะครับ ไม่ยากเนาะในกรณีถ้าเครื่องหมายมัน อยู่ในลำดับเดียวกัน เราทำข้างซ้ายก่อนนะครับฉะนั้นชุดนี้ทำตรงนี้ก่อนนะครับ18มันจะยังค้างมาถึงนี่เลยครับทำให้เสร็จก่อนได้คำตอบออกมาแล้วถึงเราจะมาหารด้วยเศษ18ส่วน10ทีหลัง นะครับ โอเคสำหรับแบบฝึกหัดนี้จบแล้วนะครับมาเสียงฝนหนักละจะได้ยินกันไหม นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับ